สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับยุทธโครงการ2นะครับ วันนี้วันที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะครับ เรามาติดตามดูผลงานนะฮะหลังจากที่วันที่ 4 เราได้ทำการ เปิดตาดอกรอบแรกไปแล้วนะครับแต่เราวันนี้เรามาฉีดกันอีกรอบนะฮะ มาติดตามดูผลงานฮะ อันนี้คือชายล่างฮะชายล่าง ก็เริ่มเห็นมีฟอร์มดอกมาแล้วฮะ เห็นไหมฮะ ฟอร์มดอกมาแล้วนะครับ ฟอร์มดอกมาแล้วนะฮะ ข้างบนก็เริ่มจะ ชัดเจนแล้ว นะครับ เห็นไหมฮะ เริ่มโผล่หัวมาให้เห็นนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปติดตามกันดูอีกนะครับ อย่างไรก็ ฝากติดตามผลงาน แปลงนี้นะครับ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขนะครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ